ร้อนมากเลยค่ะวันนี้ร้อน วันนี้มาเขาเรียกว่าอะไรนะคุณครู
ต้นอ่อนทานตะวันค่ะ
ต้นอ่อนทานตะวัน
ผักออร์แกนิก
ครั้งแรก ผักออร์แกนิก
ปลอดสารพิษค่ะ
แล้วหนูเลี้ยงจากอะไรอ่ะ
อะไรนะคะ
ดินอ่ะ
อ๋อเป็นดินเพาะค่ะดินเพาะของเขาเลย
เป็นดินเพาะของเขาโดยเฉพาะเลยเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะเราจะใส่ปุ๋ยคอกไม่ได้เพราะว่าถ้าใส่ปุ๋ยคอกเนี่ยเขาจะเป็นเชื้อราต้นเขาจะเปื่อยเลย นะคะนี่คือเราตัด เราจะเอาไปล้าง
ตัดแล้วทีนี้การที่เราจะเพาะพันธุ์ต่อล่ะ
ตัวนี้ดินเราก็จะเอาไปหมักค่ะเพื่อที่เราจะเอามาเพาะรอบต่อไปแต่ว่าต้องใช้เวลาหมักประมาณ3 เดือนแต่ถ้าเราไม่ได้หมักเนี่ยเราก็จะเอาไปปลูกต้นไม้ปลูก
เหรอ อ่า
เป็นดินปลูกต้นไม้ปลูกผลไม้ได้ค่ะเป็นปุ๋ยอย่างดีเลย
ส่วนมาก ส่วนมากหนูจะ เอาไปใช้หรือว่าจะหมัก
หนูจะเอาไป ปลูกต้นไม้ค่ะ
ปลูกต้นไม้เหรอ
ใช่ปลูกต้นไม้ดอกไม้ค่ะ
หนึ่งครั้งนี่หนูใช้แค่ครั้งเดียวเหรอ
ใช้แค่ครั้งเดียวค่ะ
โอ้ยยา
เพราะว่าถุงหนึ่งก็20 บาทแต่ถ้าเราแบบ
ถุงหนึ่งแค่20
ใช่ค่ะ
หนึ่งถุง20นี่คือใช้ได้กี่ถาด
สามถาดค่ะ
อ๋อโอเคอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็คุ้มอยู่
เพราะว่าถ้าเราจะเอามาหมักมันก็จะเสี่ยงเชื้อราอีก
เสี่ยงเชื้อราใช่เพราะเราไม่รู้ว่าดินเรามันจะปลอดภัยแค่ไหน
ใช่ค่ะ ใช่
เป็นดินออร์แกนิกของเขาโดยตรงเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วไม่มีส่วนผสมของปุ๋ยคอก
อ๋อนี่ไง เมล็ดทานตะวัน อุ้ยดีจังเราเพิ่งทราบนะนี่ สารอาหารมีอะไรบ้างคะคุณครูคุณค่าทางสารอาหาร
ค่ะ จะบำรุงสายตาบำรุงผิวพรรณแล้วก็ช่วยป้องกันเขาเรียกอะไรอะพวกอัลไซเมอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะป้องกันโรคมะเร็งได้ด้วย
ใช่ดีจัง ป้องกันโรคมะเร็งได้ด้วย
ใช่
นี่คุณครูทำมากี่ปีแล้วเนี่ย
8 ปีแล้วค่ะ
8 ปีแล้วทำไมเราเพิ่งทราบ
ใช่ค่ะ
<laughs> สุดยอดเลย
เพราะว่าทุกวันนี้เขากำลังเป็นที่นิยมกันค่ะ
ใช่ใช่เคยได้ยินอยู่นะ
ใช่ค่ะ
พี่เคยได้ยินนะคุณครูแต่ มาล้างซีกี่หาอุ้ย
นะ
ต้นอ่อนทานตะวัน ล้างต้องล้างสองน้ำใช่ไหม บางเลี้ยงมา
ปีตึงคน
ต้องเก็บเมล็ดมันออกเนาะไอ้ดำๆ
นี่ไอแจ็คเวียจริง
เหรอ
เรียนละอ เรียนละอ
อยู่แต่ละเออก็ส่งร้านเนาะ
เออ
อันที่ไม่สวยก็คัดออก แล้วเสด็จน้ำนี่ทิ้งกี่ชั่วโมง
ประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งค่ะ
ชั่วโมงหนึ่งเออเสด็จน้ำ
ใช่หรือไม่ก็เราก็ถ้าเราจะไปเอาพัดลมเปิดพัดลมให้
พัดลมมันเป่าเนาะมาช่วยเป่า
ใช่ค่ะแต่น้ำร้อนอยู่เขาเปลี่ยนน้ำเลย
ใช่
ผมเรียกมัน
เออก็ทวนที่ก็ตู้ที่เนาะ <laughs> ไม่ต้องสราเจ้า
อะไรบนเจือ
เออดู นี่เรามาล้างน้ำกันมันไม่ช้ำเราทำน้ำทำอะไรอย่างนี้มันไม่ช้ำหรอก
เต้มันช้ำกันยัง
เออ
ช่วยเขาใช้แบบไอ้
แล้วแต่มือเราเบาอยู่แล้วเราแค่
แค่ให้
มาทำเสียงน้ำเฉยๆกินสดได้ไหมนี่
ระเบ้ โอ้พี่ช่วยข้าวไอ้เนี่ย
เดี๋ยวเฮ้ยนี่ตอนเต้หนูกินได้ใช่ไหม
ได้คือ ตัวนักก็เดี๋ยวจะเจอเนี่ยแบบเป็นที่
รับจริงเที่ย เดี๋ยวเราลองมาชิมสดๆกันดูนะคะ นี่คุณป้าแกได้งานเนี่ย
ได้งานนะ
ได้งาน <laughs> มาล้างครั้งหนึ่งกี่ชั่วโมงจ๊ะ
โอ้ยเนี่ยอาการเมื่อยเนาะเสื่อมรูด
ป้า อันนี้ป้ามาล้างแต่กี่โมง
มาเมื่อมัน
มาเมื่อกี้เพราะว่าครูเพิ่งมาเนาะ
นี่กำลังเรียกมันเอง มันถ้าเป็นปลอดภัยมันบุกแสง
เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูว่ามัน อร่อยแค่ไหน
เนี่ย
ทานสดๆอร่อย ต้องน้ำเบาๆ เพราะว่าต้นเขาอ่อนเนาะเขาต้องใช้น้ำเบาๆน้ำแรงไม่ได้เดี๋ยวเขาช้ำ
จ้ะ ทำแรงไม่ได้ค่ะ ทำอีก